ความสำเร็จนะครับก็ เหมือนบุญบารมีของพระพุทธรูปที่ศักดิ์สิทธิ์ของวัดหนองปิงนี่แหละนะครับที่ให้เจ้าภาพนั้นมาเห็นนะครับมาเห็นพระพุทธรูปนะครับก็เลยมาเป็นเจ้าภาพสร้างโบสถ์นะครับหาปัจจัยมาเยอะแยะเลยเดี๋ยวให้ท่านผู้ใหญ่ณพลละโวฐานมาเดี๋ยวผมจะพูดให้ท่านพูดให้ฟังว่าจริงหรือไม่จริงนะครับ
ขอบคุณนะครับ FC ทุกท่านนะครับ
นี่คือความจริงนะครับที่
ที่เข้ากันมาแล้วนะครับขอบคุณฝากติดตามด้วยนะครับ
ได้ ขอพรนะครับพระพุทธรูปที่ศักดิ์สิทธิ์ของวัดหนองปิงเนี่ยนะครับปิดทองด้วยเนี่ยถือว่าท่านจะได้ สมหวัง
257 โล
ทุกๆคนเลยนะครับขอให้ท่านสมหวังทุกๆท่านทุกคนเลยนะครับ
ชลบุรีครับ แล้วแต่เขาจองโรงแรมได้อยู่แถวนั้น โพกีหนอน ไปกันเนี่ย บุรีรัมย์เหรอ
สวัสดีครับ
ชลบุรีไกลกว่าวันชลบุรีนั้นไปเหรอ ไป ไม่ถึงวันท้ายดอนใช่ไหมไม่ถึง
สวัสดี300
แต่
user ครับ
ตัวเดี๋ยวจ่ายรวมของเราโทรศัพท์เราฝากโอปอไว้
คิดไอ้นี่ด้วยนะกาแฟตอนกลับบ้านอ่ะ
ได้แหละ
กาแฟเดินทาง
ขอเชิญครับพี่อลงกรณ์ประกอบทรัพย์นะครับท่านผอ.กองช่างนะครับ องค์การบริหารส่วนตำบล หนองฝ้ายนะครับ
ค่าเก้าอี้เหรอครับค่าเก้าอี้มี
ขอเชิญนะครับมาเดี๋ยวมาปิดทองนะครับเนี่ยมาปิดทอง
สองใบแดงครึ่ง
ขอพรนะครับพระพุทธรูปที่ศักดิ์สิทธิ์
แล้วก็ 1ใบแดงครับ
ขอบคุณมากครับท่าน
ด้านหน้าจะเป็น
นะครับขอพรให้นะครับให้สมดังใจนึกเลยนะครับ
สองใบแดง สองใบแดงครึ่งแล้วก็ต่อไปก็จะเป็น1ใบแดงครับ
แล้วก็อย่าเลยแค่
ท่าน ตั้งใจนะครับผมเห็นแล้วนะครับบางคนเนี้ยตั้งใจนะครับที่จะมาทำบุญก็เดี๋ยวมานะครับเดี๋ยวมานะครับถือว่าท่านนั้น
ก็น่าจะเวลาเดิมครับ 3ทุ่มโดยประมาณครับ ยังไม่มาเลยครับ
มีความตั้งใจนะครับเพราะว่าในวิหารเราตอนนี้คนเยอะอยู่นะครับ
ยังไม่เข้าตอนนี้ก็มี น้องแนทเข้ามาแล้ว
คนเยอะนะครับมาช่วยกันนะครับเงินทุกบาททุกสตางค์นะครับไม่ได้เป็นของใครนะครับกรรมการวัดก็ไม่ใช่นะครับ
คืนนี้ยังไม่รู้เลยยังไม่ทราบเลยครับว่าเล่นเรื่องอะไร
หลวงพ่อบุญนาคก็ไม่ใช่หลวงพ่อบุญนาคก็ไม่ได้เกี่ยวกับการเงินตรงนี้นะครับเงินทุกบาททุกสตางค์นะครับกรรมการวัดนะครับก็จะไปซ่อมแซมนะครับ หลังคาศาลานะครับที่รั่วก็ดี
ฝนตก ไปตั้งแต่เมื่อประมาณสัก
นะครับหลังคาโบสถ์ก็ดีนะครับ ดังด้านหลังนะครับ
3-4 โมงเย็นนะครับ แต่ตอนนี้หยุดแล้วครับ
ทางด้านหลังก็รั้วก็ยังไม่มีนะครับ
พอโดนน้ำไปแล้วมันก็จะเป็น
แถวหน้าเต็มหรือยัง
ก็จะทำตรงนี้นะครับจะ
แถวหน้าล่ะครับ
ปรับปรุงนะครับ
ต้องมา
ช่วยซ่อมแซมตรงนี้นะครับ
ซื้อหน้างานได้เลยครับยังไม่เต็มครับ
วัดหนองปิงเรานะครับยังเป็นวัดบ้านนอกนะครับยังไม่เจริญนะครับยังไม่เจริญก็ขอบอกบุญนะครับกับพ่อแม่พี่น้องผู้ใจบุญใจกุศลนะครับใจศรัทธานะครับที่ มา ช่วยตรงนี้นะครับขอท่านทำน้อยนะครับ20ก็ขอให้ท่านได้ 2 ล้านนะครับท่าน
ผม ไม่แน่ใจนะครับ ที่วัดหนองปิงครับ เล่าขวัญ
100ก็ขอให้ท่านได้ 10 ล้านเลยส่งผลตรง
จังหวัดกาญจนบุรีครับ
ลุงป้อมเจอพี่อ้อยบอกให้พี่อ้อยเอาแก้วเขา
นี้ไปนะครับ ว่า ขอให้ทุกท่านนั้นรุ่งเรืองนะครับเจริญรุ่งเรืองนะครับในทุกๆ
มันจะไม่เข้าไปเนี่ยเดี๋ยวต้องเข้า
บอกว่าพี่อ้อยน้ำรออยู่ร้านนั้น
กรณีเลยนะครับ ปิดทองนะครับทางด้านหน้าพระนะครับก็ขอให้ท่านนั้นมีคนนิยมชมชอบนะครับปิดทองทางด้านหลังองค์พระนะครับก็ขอให้ท่านนั้น
บอกว่าจ่ายตังค์แล้ว ไม่รู้เลยเดี๋ยวต้องนั่งกับพวกพี่หมวย
มีคนเกื้อกูลนะครับสนับสนุนนะครับ ช่วยหนุนนำนะครับให้ส่งผลให้ทุกท่านนั้น มีความเจริญในหน้าที่การงานนะครับ
ไลฟ์สดเหรอครับมีครับน่าจะเป็นยิ้มใหญ่
ค่ะยิ้ม
ยิ้มใหญ่
แล้วก็ต้องขอประทานอภัยนะครับในความสะดวกนะครับด้านสถานที่จอดรถด้วยนะครับ
สเตอริโอครับ ถ้าเข้ายิ้มใหญ่ไม่ถูก ก็พิมพ์ไปทางเพจ Facebook เลยนะครับรุ่งฟ้ากฤษดาบารมีครับเข้าไปทางเพจเลยครับ หรือไม่งั้นก็
แต่
เข้าไปที่ยิ้มใหญ่เลยครับ
ความตั้งใจของทุกท่านนั้นนะครับก็มีความตั้งใจนะครับที่จะมาเที่ยวนะครับมาชมลิเกนะครับที่
ยิ้มใหญ่สตูดิโอครับ
วัดหนองปิงนะครับก็ขอให้ทุกท่านนั้นมีความสนุกนะครับ
ส่วนผมก็จะไลฟ์
แล้วก็ได้บุญจากการปิดทองนะครับพระพุทธรูปนะครับหลวงปู่โตพรหมรังสีนะครับพระพุทธรูป
หน้างาน ก่อนลิเกแสดงครับ
ผู้วัดหนองปิงมาเลยนะครับอายุเกือบ100
ไลฟ์บรรยากาศครับ
ปีนะครับ
มาแล้ว เอ็นดูอ่ะ น่ารักมาก
อ๋อตอนนี้คณะลิเกนะครับด้านหน้าลิเกน่าจะขายบัตรได้เยอะแล้วนะครับมาช่วยอุดหนุนบัตรนะครับ ท่านกำนันชุมพลจิมเพชรนะครับเดินทางมาแล้วนะครับผู้นำของตำบลหนองปิงนะครับที่จะมา ช่วยนะครับในการดูแลการจราจรนะครับเพราะว่าวันนี้ท่านทำงานหนักแน่นอนนะครับกำนันตำบลหนองปิงนะครับท่านทำงานหนักแน่นอนเพราะว่าสถานที่นะครับที่เราจัดเตรียมไว้นั้นน้ำท่วมหมดนะครับแล้วเราต้องจอดที่ถนนบ้างนะครับเดี๋ยว ความห่วงใยนะครับท่านกำนันชุมพลจิมเพชรนะครับก็ขอฝาก
FC เริ่ม เข้ามาแล้วครับ FC เข้ามาซื้อบัตรไว้แล้วครับ
พ่อแม่พี่น้องนะครับที่มาร่วมทำบุญนะครับมาร่วมชมลิเกนะครับก็
แล้วเนาะ
เดี๋ยวท่านจะจัดนะครับในการจอดรถให้ท่านเองนะครับก็ขอความ
ไม่แล้วยืนถูกจังหวะด้วยนะพี่ ช่วยยกของหน่อย
ไม่สะดวกด้วยนะครับขอประทานอภัย ด้วยนะครับขอประทานอภัยในความไม่ด้วยนะครับ
วันไหนที่แต่งตัวลุยๆมากางเกงยีนก็ไม่เป็นไรแต่ดูวันนี้สภาพ
นะครับ สำหรับท่านที่มานะครับ ต้องขอประทานอภัยนะครับ ห้องน้ำนะครับอยู่ด้านหลังศาลานะครับบนศาลาก็มีนะครับบนศาลาก็มีนะครับด้านล่างนะครับด้านหลังศาลาก็มีนะครับก็ขอเชิญท่านไปใช้ได้เลยนะครับ
เก้าอี้ที่สอบถามอยู่มีอยู่พันกว่าตัวครับ
นะครับที่ผมพูดผมบอกนะครับเรื่องจริงนะครับเรื่องจริงนะครับ เจ้าภาพที่สร้างโบสถ์วัดหนองปิงเนี่ยมาเห็นนะครับพระพุทธรูปในวิหารนะครับตอนนั้นก็ไม่มีวิหารนะครับท่านก็มาสร้างให้หมดเลยนะครับตรงนี้นะครับและมีความเลื่อมใสนะครับ ขอพรไปก็ได้ทั้งหมดนะครับได้ทั้งหมดก็เลยมาสร้างโบสถ์วัดหนองปิงและปิดทองจนประสบความสำเร็จนะครับวัดหนองปิงถือว่าปิดทองและเราไม่ได้เป็นหนี้ใครนะครับใช้หนี้ทั้งหมดเลยนะครับก็ได้บารมีนะครับได้การขอพรจากพระพุทธรูปที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับตรงนี้นะครับ
วันนี้เล่นเรื่องอะไรยังไม่รู้เลยครับ ยังไม่รู้เลยครับเห็นหน้าไม่รู้ว่าจะเป็นเรื่อง
ครับสำหรับท่านที่เดินไปเดินมานะครับมาปิดทองนะครับเสริมดวงเสริมบารมีนะครับให้กับตนเองนะครับท่านจะได้หมดเคราะห์หมดโศกนะครับหมดโรคหมดภัยนะครับทุกประการเลยนะครับ
อะไรนะธาตุเทวีหรือเปล่าหรือดำดงยังไม่ทราบเลยครับ
ท่านผู้ช่วยสายชนมายังนะครับมาเปลี่ยนโฆษกสักหน่อยหนึ่งนะครับโฆษกก็เหมือนห่วงๆจะดู การขายบัตรนะครับว่ายังขายไปขนาดไหนนะครับบัตรยังเหลือนะครับยังเหลือที่พี่น้อง
อ๋อ
หรือท่านผู้ใจบุญใจศรัทธานั้นนะครับมาชมลิเกนะครับเติมเงินซื้อบัตรซื้อตั๋ว
ดำดงเหรอครับ เขาแจ้งมาว่าดำดงยาวถึงสิ้นเดือนเลย
ทุกบาททุกสตางค์นะครับเข้าวัดหนองปิงนะครับเพื่อ สร้างนะครับเพื่อสร้างเพื่อซ่อมแซมนะครับ
เห็นเขาแจ้งมาบอกว่าดำดงทั้งเดือน ใช่เหรอ
ศาลาบ้างนะครับโบสถ์บ้างนะครับและจะทำรั้วนะครับอนาคตก็จะทำรั้วให้มีรั้วรอบขอบชิดนะครับเพราะว่าทางด้านหลังก็ยังไม่มีรั้วนะครับก็ ขอบุญขอบารมีขอความศรัทธานะครับจากทุกท่านนะครับมา
นี่นะครับ FC ทยอยเข้ากันมาแล้วนะครับตอนนี้นะครับตอนนี้
ร่วมทำบุญนะครับ ปิดทองขอพรก็ดีนะครับแล้วก็
นี่พอเวลาปุ๊บนี่ครับเพราะว่า
มาร่วม
FC บางท่านเขาซื้อบัตรซื้อตั๋วไว้แล้วครับ
ซื้อบัตรซื้อตั๋วนะครับเพื่อเข้าชม
พอถึงเวลาเขาจะเดินหา
ลิเกนะครับรุ่งฟ้ากฤษดา บารมีนะครับซึ่ง
ซื้อของกินของ
มีนางเอกชื่อดังนะครับนางเอกชื่อดัง
มาทานนะครับแล้วก็จะเข้ากันมาทีเดียวนะครับ เริ่มทยอยเข้ากันมาแล้วครับ
นะครับ รุ่น หรือว่าดำดงนะครับที่พวกเรารู้จักนะครับ
ฝนหยุดตกฝนหยุดตกแล้วครับ วัดหนองปิงเหรอครับเล่าขวัญครับจังหวัดกาญจนบุรีครับ
ขอเชิญนะครับท่านผู้ใหญ่นะพลละโหฐานนะครับผู้ใหญ่ บ้านหมู่ที่1นะครับซึ่งเป็นดูแลพื้นที่ตรงนี้ด้วยนะครับเพราะว่าวัดหนองปิงนะครับเรา อยู่ใน
สองใบแดงครึ่งแล้วก็หนึ่งใบแดงครับ
พื้นที่หมู่ที่ 1 นะครับแล้วก็ท่านกำนันจุมพลสิงห์เพชรนะครับท่านดูแลตำบลหนองปิงนะครับให้ความสะดวกนะครับในทุกๆเรื่องนะครับ
แถวหน้าจะเป็น สองใบแดง ครึ่ง แล้วก็ต่อมาก็จะเป็น หนึ่งใบแดง
ยิ่งในการสัญจรนะครับไม่ว่าจัดรถทุกๆงานนะครับท่านกำนันจุมพล